รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้า ทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคย ทางททบ 5 เป็นประจำนะคะ แต่ช่วงนี้จะมีข่าวสารอะไรดีๆ เกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝากตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ร้านอาหารครัวดอกไม้ขาวเข้าร่วมงานเปิดตัวยิ่งใหญ่ Monopoly Bangkok Edition บอร์ดเกมระดับโลก โดยงานนี้เป็นความร่วมมือผนึกกำลังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพันธมิตรสร้าง Global Awareness เดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก โดยมีนายธีรศิลป์เทเพน รองผู้ว่าการด้านดิจิทัลวิจัย และพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และเซ็นทรัลวิลเลจบริษัทวินนิ่งมูฟผู้ผลิตเกมโมโนโพลีและพันธมิตรที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญในเกม
กิจกรรมในวันนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับมีความยินดีและรู้สึกขอบคุณนะครับพันธมิตร ที่ได้ร่วมดำเนินการจน มี พูดง่ายๆเป็นของเล่นนะครับแต่เป็นของเล่นที่มีนัยสำคัญอย่างยิ่งที่จะเป็นเครื่องมือสื่อสารให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับและก็มีแรงบันดาลใจในการเดินทางมาประเทศไทย เราเรียกเกมอันนี้ว่าเกม Monopoly วันนี้เนี่ยดำเนินการเปิดตัวนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรนะครับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือใน edition ก่อนๆด้วยครับ edition นี้เป็น edition ที่ 3 แล้วนะครับซึ่งแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าทางบริษัทเนี่ยซึ่งมีบริษัทแม่อยู่ที่ลอนดอนเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับก็เลยสร้างเวอร์ชันนี้ออกมาเป็นเวอร์ชันที่ 3 ประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับเป็นที่นิยมนะครับของเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญนะครับของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งนักเล่นเกมต่างๆนะครับก็จะต้อง enjoy ในส่วนนี้ใครที่ยังไม่เคยมาประเทศไทยแล้วมีโอกาสได้เล่นเกมน่าจะเกิดแรงบันดาลใจอย่างยิ่งนะครับที่สักครั้งหนึ่งจะต้องเดินทางมาเที่ยวให้ได้เราไม่ได้นำเสนอเฉพาะ ภาพของการเดินทางเข้าไปแวะเที่ยวหรือว่ามีแค่ที่พักอย่างเดียวแต่เราเสนอที่กินนะครับที่รับประทานอาหารซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งของที่เราเรียกว่าเป็นสินค้าทางด้านการท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของเมืองไทยเลยคนที่มาเยี่ยมชมประเทศไทยหรือว่าเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะต้องมารับประทานอาหารไทยเพราะว่าเป็นสิ่งเชิดหน้าชูตามาก
ทางร้านก็รู้สึกดีใจมากที่ทาง Winning Moves ร่วมกับททท.นะคะ ได้ชวนทางร้านมาเป็นตัวแทนในการนำเสนออาหารไทยใน Bangkok Edition นี้ ให้ ทางโลกได้เห็นว่าแบบอาหารไทยเรามีดีอย่างไร แล้วก็เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศไทยด้วยค่ะ
เรื่องของบอร์ดเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมทั่วโลก แล้วก็จับกลุ่มทั้ง Young Generation แล้วก็แบบกลุ่มที่โตขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาตัวเองเข้ามา feature อยู่ในบอร์ดเกมระดับโลกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการ expand ในกลุ่ม target ของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในเชิงของแบบตัว shopping mall เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันเป็นถือว่าเราเป็นหนึ่งใน shopping mall ที่ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า shopping mall เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ attract ได้ดีค่ะ
และอีกหนึ่งพันธมิตรที่เป็นแลนด์มาร์คด้านอาหารไทย ร้านอาหารครัวดอกไม้ขาว ถือว่าเป็นร้านที่มีสไตล์อาหารไทยแบบดั้งเดิม และสูตรที่พัฒนามากว่า 20 ปี มีลูกค้าให้การยอมรับมาช้านาน ซึ่งการเข้าร่วมเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งในบอร์ดเกมระดับโลกครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้ามาเที่ยวชมประเทศไทย
ร้านครัวดอกไม้ขาวสาขาบำรุงเมืองค่ะกรมสมเด็จพระเทพท่าน เมตตาพระราชทานนามให้ค่ะที่ตึกนี้จะเป็นตึกที่ปล่อยให้ธุรกิจข้างนอกเข้ามาเช่าแต่ว่าช่วงนั้นปี 47 เหมือนกับผู้เช่าเขาออกไปอะค่ะทีนี้ทางครอบครัวคุณพ่อก็จะมีญาติหลายๆคนเขาก็คิดกันว่ามีใครอยากทำโปรเจกต์อะไรบ้างแล้วก็ทางคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนชอบทำอาหารก็เลยตกลงกันทำร้านอาหารดีไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความใส่ใจทุกขั้นตอนในการปรุงอาหารนะคะตั้งแต่ขั้นตอนเลือกวัตถุดิบเลยก็คือทางร้านเราอย่างหมูไก่ไข่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกเกรดดีที่สุดก็คือของ SPL แล้วก็เนื้อเราก็จะเป็นเนื้อออสเตรเลียแล้วก็อย่างผักบางชนิดนะคะเราก็จะมีฟาร์มอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยแล้วก็ปลูกผักออร์แกนิกเอามาใช้ที่ร้านด้วยบางส่วนค่ะจริงๆแล้วที่อยู่บนโต๊ะนี้ก็คือเป็นรายการที่ลูกค้าจะชอบมาแล้วก็สั่งเสมอนะคะต้มยำหมูตุ๋นตัวนี้จะเป็นปอเปี๊ยะสดเนื้อปูส้มตำลาวอย่างปลาร้านี่ทางร้านก็เป็นคนต้มเองก็จะเป็นข้าวตังหน้าตั้งตัวหน้าตั้งนี่เราก็ทำเองกันเราทำเองหมดเลยมันก็จะ รสชาติละมุนมากอันนี้จะเป็นน้ำพริกลงเรือแล้วก็อันนี้เป็นแกงคั่วปูใบชะพลูปูเราจะให้ชิ้นใหญ่มากแล้วก็พริกแกงเราก็แบบปรุงเองเลยอันนี้เป็นโรตีแกงเขียวหวานแล้วก็อันนี้เป็นพริกขิงปลาดุกฟูอันนี้เมนูนี้ต้องแบบลูกค้าชอบทานมากเราก็เลยแพ็คเป็นกระปุกขายกลับบ้านให้ดูแล้วก็เป็นใบเหลียงผัดไข่แล้วก็จะมีเมี่ยงคำส่วนอันนั้นจะเป็นปลาทอดซอสมะขามเราจะมีอาหารหลากหลายมากแต่ว่าอาหารไทยเนี่ยจะเป็นหลักแล้วก็เราก็มีเมนูยุโรปด้วยแล้วก็จะมีพวกเบเกอรี่เนี่ยที่เราทำเองอันนี้จะเป็นเค้กขายดีที่สุดตลอดกาลเป็นเค้กมะพร้าวถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแล้วไม่ได้ทานเค้กมะพร้าวก็ถือว่ามาไม่ถึงอันนี้ก็ขายดีเหมือนกันเป็นเครปเค้กชาไทยพิมคิดว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะเพราะว่าแบบต่างชาติก็จะรู้จักแล้วก็สมมติเขาจัดอันดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็น Taste Atlas หรือว่าของ CNN ก็จะมีเมนูไทยอยู่ด้วยเสมอ ยกตัวอย่างเช่นอย่างมัสมั่นหรือว่าเป็น ส้มตำหรือว่าต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเมนูไทยติดอันดับเสมอเลยแล้วก็แบบเวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอร้านอาหารไทยนะคะแล้วเขาก็ขายดีคิวยาวมากก็แปลว่าต่างชาติเนี่ยให้การยอมรับอาหารไทยคิดว่ามันก็มีความท้าทายเพราะว่าแบบอย่างสมมุติตอนที่สมัยทำงานเป็นเขียนโปรแกรมอะนะคะก็จะมีความท้าทายในทางเทคนิคทางแบบเทคนิคของเขาแต่ว่าพอมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องการบริหารแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลายๆอย่างทางบริษัท Winning Move นะคะเขาได้ติดต่อเราเข้ามาว่าเขากำลังจะมี Monopoly เวอร์ชันกรุงเทพ ร่วมกับทางททท.เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวปีนี้ร้านเราครบ 20 ปีแล้วก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนเรามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดที่เรายากลำบากเปิดร้านไม่ได้ก็จะมีลูกค้าแบบคอยสนับสนุนร้านเราอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วใครที่ยังไม่เคยทานครัวดอกไม้ขาวเรียนเชิญได้นะคะที่ร้านครัวดอกไม้ขาวสาขาบำรุงเมือง อยู่ใกล้ๆวัดเทพศิรินทร์แล้วก็เยื้องโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ แล้วก็เราก็จะมีอีก2สาขาที่สาขาสยามสแควร์วันชั้น4แล้วก็จะมีที่สามย่านด้วยค่ะ
นายพิพัฒน์ราชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านอุตสาหกรรมการต่อเรือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและบริษัท HD Hyundai Heavy Industries จำกัดโดยมีนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานนายเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์รองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณคิมดองอินรองประธานบริษัท HD Hyundai Heavy Industries ร่วมลงนามนางสาวบุญยวีไขว้พันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนายพิเชษฐ์ทองพันธ์รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนายปาร์คยองมินเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยผู้บริหารสังกัดกระทรวงแรงงานผู้บริหารบริษัท HD Hyundai Heavy Industries และนางสาวอรัญญาสกุลโกศลประธานสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยร่วมพิธี
วันนี้ก็เป็นการลงนาม MOU HD Hyundai Heavy Industry ทางบริษัทก็ได้ส่งรองประธานมาลงนามใน MOU กับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จริงๆแล้ววันนี้เราก็มีสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย คุณอรัญญาซึ่งเป็นประธานอยู่ พยายามติดต่อกับทางบริษัท HD Hyundai เนี่ยแล้วสามารถส่งแรงงานไทยเราไป ที่ประเทศเกาหลีในเรื่องของ การเป็นช่างต่อเรือ แล้วก็จากการที่มีการอบรมไปทั้งที่ผ่านหลักสูตรในวันนี้ที่รับประกาศนียบัตรก็คือ 88 คน ซึ่งสามารถไปทำงานในประเทศเกาหลี กลางเดือนหน้าเราก็จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลี แล้วตัวผมเองก็ได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ไปคุยกับผู้บริหารของบริษัทฮุนได แล้วก็เลยมีที่มาของ วันนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ผมเป็นผู้กระทำนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณอรัญญาซึ่งเป็นประธานสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยเนี่ยเป็นผู้ประสานทั้งหมด ตรงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องสำหรับ ประเทศไทยนะคะ ที่เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทฮุนไดที่เกาหลีใต้ สืบเนื่องมาจากว่าท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการและคณะผู้บริหาร แล้วก็สมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยเราได้ มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย ประสบความสำเร็จตรงที่ว่าท่านรัฐมนตรีเชิญชวนบริษัทฮุนไดให้มาใช้โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องที่ประเทศไทย ท่านก็มอบงานนี้ให้กับประเทศไทย เป็นความโชคดีของแรงงานไทยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ดีใจด้วยค่ะ ที่คนงานตั้งใจเรียนถึง 3 เดือน เราเรียนฝีมือช่างเชื่อมเทคนิคของทางเกาหลี อาจารย์เกาหลีเขามาสอนด้วยตัวเองนะคะ ก็เราก็สอนควบคู่กับภาษาเกาหลีเบื้องต้นด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยไปที่นู่นแล้ว ดังที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวว่าฝีมืออย่าตก ให้รักษาคุณภาพฝีมือที่คุณเรียนที่นี่ แล้วก็ให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ให้เป็นผลงานที่ถูกต้องแล้วก็ถูกใจนายจ้างด้วย
บริษัทเบอร์แมปตั้งใจที่จะทำโครงการนำร่องชิ้นนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ให้กับน้องๆชาวไทยได้ฝึกฝนแรงงานและได้ฝึกฝน ฝีมือ รวมถึงได้เรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้น เพื่อที่จะเอาไปใช้ในประเทศเกาหลี เพื่อที่จะได้อยู่กับประเทศเกาหลีได้อย่างราบรื่นนะคะ ทุกคนสามารถสื่อสารภาษาเกาหลีได้อย่างคล่องแคล่ว และก็ฝีมือสามารถพัฒนาตั้งแต่เริ่มเข้าโครงการมาวันแรกจนถึงวันนี้ฝีมือของน้องๆทุกคนนะคะ เป็นที่ได้พอใจจากอาจารย์เกาหลี โครงการที่ 2 ของบริษัทเบอร์แมปเรามีเตรียมไว้แล้วนะคะ ปีหน้าคนช่างที่เป็นช่างเชื่อม TIG นะคะ 6G หรือฟักคอ 3G 100 คนปีหน้าเนี่ยโครงการที่ 2 เราจะเริ่มแล้ว อยากจะให้ทุกคนเตรียมเอกสารนะคะ คนไทย การ์ด test ใบ cer แล้วก็ฝีมือเตรียมให้พร้อมค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ทำเพื่อสังคมที่ทุกคนต้องช่วยกันนะคะ ช่วงข่าว Hot News Time วันนี้จะมีข่าวฮอตประเด็นร้อนอะไรมาอัปเดตไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ 200 กว่าปี องค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาว จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น ในยามเกิดวิกฤตเช่นนี้ในทุกวิกฤตจะเห็นได้ว่าผู้คนยังไม่สิ้นศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อติ้วพระเก่าแก่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ200 กว่าปีอย่างไม่ขาดสายพระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆมากมายซึ่งในขณะนี้ได้ทำการซ่อมแซมบูรณะอุโบสถซึ่งชำรุดทรุดโทรมอย่างมากไม่เฉพาะการสร้างถาวรวัตถุท่านยังสร้างคนสอนลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เทปนี้ออกรายการก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายรักษากายวาจา และความคิดของตนนี้เป็นปกตินั่นก็คือการรักษาศีลห้า เพราะศีลห้าเท่านั้นแหละที่จะทำสังคม ตั้งแต่เล็กที่สุดคือครอบครัวจนถึงสังคมประเทศชาติเนี่ยมีความเป็นปกติ ไม่รังเกียจเดียดฉันกัน ทุกคนถ้ามีศีลแล้วจะรักชีวิตตนเองในข้อที่หนึ่ง เราก็จะได้คิดว่าเมื่อได้คิดอย่างนี้แล้วปัญญามันต้องเกิดว่าเราก็รักชีวิตเราคนอื่นก็รักชีวิต ไม่ไปข่มเหงกัน นะการมีศีลห้าเนี่ย เว้นการฆ่าเป็นคนโหดเหี้ยม เว้นจากการเป็นคนมือไวใจเร็ว คือเว้นอดินาทานลักขโมยของผู้อื่นเว้นจากการประพฤติผิดใน บุตรภรรยาสามีของคนอื่นอันเป็นเหตุแห่งความร้าวฉาน ของสังคมเล็กที่สุดคือครอบครัว เว้นจากการพูดเท็จเพื่อประโยชน์ตน สร้างเสียให้ประโยชน์ของคนอื่นในเสียไปสุดท้ายคนพูดเท็จนั่นแหละเสียประโยชน์ทั้งปัจจุบันและอนาคต สุดท้ายก็ให้มีสติสัมปชัญญะเว้นสิ่งมึนเมาสามอย่างสุรา น้ำหมักดองที่กลั่นแล้วเมลัยน้ำหมักดองที่ไม่ได้กลั่น แล้วก็มัชชะคือสิ่งเสพติดนอกเหนือจากสุราก็เมลัยล้วนเป็นมัชชะ ซึ่งปัจจุบันก็มีมากเห็นไหม เมื่อก่อนก็มีเฮโรอีนกับฝิ่นเดี๋ยวนี้มีอะไรเยอะแยะมียาบ้ายาม้ายาอะไรจำไม่หวานไม่ไหวเอาสิ่งนั้นมาผสมกันกับสิ่งนี้ถ้ามันเกิดความมึนเมาทำให้สติสัมปชัญญะบกพร่อง ภาษาพุทธศาสนาเรียกว่ามัชชะทั้งหมดกุศลผลบุญก็เกิดตลอด นี่เขาฝากไว้ตรงนี้และศีลห้านี้แหละ ครั้งโบราณโบราณครั้งพุทธกาลเรียกว่าธรรมนูญชีวิตกับมนุษยธรรม คือธรรมะที่ทำให้ จิตใจของคนสูงเป็นมนุษย์ แล้วก็ธรรมนูญก็คือหลักปกครอง5อย่างเนี้ย เขาเคารพกันใน5สิ่งเนี้ยเคารพสิทธิ์ใน5สิ่งซึ่งกันและกันเนี่ยสังคมเป็นปกติ ตำรวจตกงานแน่ถ้าคนทั่วประเทศไทยเรามีศีลห้าทั้งหมดเนี่ย ตำรวจไม่รู้จะตามจับใคร โยมทั้งหลายลองสังเกตดูว่าตำรวจมีงานเพราะคนผิดศีลห้า ไปสังเกตดูได้เลย ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งอย่างอาการลักขโมยเนี่ยมีตั้ง13 14อาการ ตูเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ก็เป็นความกันได้แล้ว แค่แดนที่เนี่ย ย้ายหลักสักคืบเดียวน่ะ ยาวสัก100 เมตรเนี่ยเป็นที่เท่าไหร่แล้ว นี่ก็อยู่ในเรียกอะไร ฉ้อโกง ใช่ไหมเนี่ยศีลห้าทั้งนั้นแหละ งั้นศีลห้าจึงรักษา ความเป็นคนพัฒนาเป็นมนุษย์ สามารถปิดประตูโรงพัก ปิดประตูศาล ปิดประตูคุกแต่เปิดประตูสวรรค์ โยมเอาไปคิดเอาว่าเรา จะเปิดประตูสวรรค์หรือว่าจะเปิดประตูคุก ถ้าหากผิดศีลห้าก็เปิดประตูคุก นะปิดประตูสวรรค์ โยมฉลาดแล้วเลือกถูกแล้วสมกับเป็นพุทธศาสนิกชนเจริญพร
พระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรต่างๆมากมายพร้อมทั้งท่านได้เป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนท่านสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามากมายซึ่งในขณะนี้ท่านได้ทำการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยซึ่งยังขาดปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากหากพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจในบุญจะร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ 0819496050 0914515954
ก็เริ่มแล้วก็มีคนที่จะให้ไม้ตะเคียนมาทำเป็นเสาซึ่งเราก็ยินดีที่จะรับแต่เราก็จะไปดูไม้ที่สั่งไว้เอามาทำเป็นฝาไม่ไม้สักก็ไม้มะค่ากับประดู่2-3อย่างนี้ดูที่ความสะดวกว่าเราจะได้อย่างไหนมากก็ขออนุญาตเอ่ยนามว่าคุณนพดลแก้วสุขเจ้าของห้างหุ้นส่วนกัญญาวีคอนสตรักชั่นเป็นคนที่พูดคุยกับคณะกรรมการและอาตมาแล้วส่วนหนึ่งว่าถ้าท่านไปเจอไม้ที่เป็นไม้ตะเคียนฝังอยู่ในดินถ้าเจอเขาก็จะเอามาให้ก็บอกญาติโยมทั้งหลายว่าสร้างแน่นอนในสมัยของอาตมานี่แหละอาจจะช้านิดหน่อยโยมก็ต้องใจเย็นนะอย่างไรก็ต้องสร้างเพราะว่าพูดไว้แล้วก็ต้องสร้างตามที่นั้นแหละแต่อาจจะช้าหน่อยก็อย่างที่บอกว่าช้าเพราะว่าการเงินของเรา เริ่มขัดสนและฝืดเคืองโยมท่านไหนมีมากก็ลองสละผ่านบัญชีมาและการเบิกเงินของวัดเนี่ยมันมีระบบจัดการทำตามมติมหาเถระทุกอย่างไม่มีการที่จะไปซิกแซกได้ให้เข้าบัญชีวัดแล้วสมภารจะเอาไปใช้เองทุกอย่างเนี่ยมันต้องตามกติกามีกติกาวางไว้แล้วก็เงินของสาธุชนญาติโยมนั่นแหละ1งานประจำปี2งานกฐินโยมเขาช่วยไม่ใช่แต่ให้ปัจจัยในการที่บูรณะก่อสร้างสิ่งต่างๆญาติโยมทั้งหลายเนี่ยให้เลือดให้เนื้ออาตมาบวชมาปีนี้ก็เข้า45ปีย่างเข้าปีที่46ก็ได้รับการสงเคราะห์อนุเคราะห์จากสาธุชนญาติโยมที่พูดอยู่บ่อยๆญาติโยมเป็นนาเป็นโรงครัวเป็นหม้อข้าวหม้อแกงให้พระมาตลอดเพราะการประพฤติปฏิบัติวัดของพระเป็นหลักเมื่อพระประพฤติปฏิบัติวัดอย่างใดสิ่งต่างๆมันก็จะมารวมทั้งปัจจัยในการบูรณะก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ก็มาจากศรัทธาของญาติโยมต่อวัดต่อองค์หลวงพ่อติ้ว ทั้งสองประการนี้คือไปด้วยกันนั่นแหละคือองค์หลวงพ่อติ้วอยู่ที่วัดนี้มาตลอดพระก็มีอยู่ตลอดก็เลือดเนื้อของพระก็ได้ญาติโยมปัจจัยที่มาก่อสร้างบูรณะอะไรก็แล้วแต่ก็มาจากญาติโยม10 กว่าล้านตั้งแต่อาตมาเป็นเจ้าวาดมาเมื่อปี 2558 จนถึงปัจจุบันนี้ก็เข้าปีที่ 9 นี่แหละก็ประมาณ10 ล้านทุกส่วนนะที่จะมาสร้างใหม่ก็คือศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏินอกนั้นซ่อมของที่มันคล่ำคล้าเสร็จจากโบสถ์แล้วเสร็จจากศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏิแล้วก็ยังจะไปซ่อมกุฏิเก่าๆตอนนี้ปลวกมันกินเกือบทุกห้องแล้วเหมือนกันเข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อดูแลแรกก็อยากจะเป็นแต่เจ้าอาวาสอย่างเดียวก็พอแล้วขอให้เป็นตำบลดีเมื่อเป็นแล้วก็ต้องทำให้สมภาระที่เขามอบหมายที่หลักใหญ่จริงๆเลยคือชาวบ้านมอบหมายให้อาตมาเป็นก็เหมือนกับคิดว่าเป็นการตอบแทนข้าวแดงแกงร้อนโยมก็แล้วกันตอนนี้น่าจะ15ขึ้นแค่ซ่อมห้องสุขาศาลาขาวดีกับข้างบนเบ็ดเสร็จแล้วเกือบแสนเดี๋ยวนี้ค่าแรงมันแพงโยมตอนอาตมาช่วยอดีตเจ้าวาดคุมงานก่อสร้างคนผสมปูน40 บาทเข้าใหม่ก็50 บาทเป็นคนคอยจดแรงงานประจำวันหัวหน้างาน80 บาทก็100เดี๋ยวนี้คนยกปูนยกของส่งอ่ะ400 สมัยก่อนนั้นเป็นหัวหน้าช่างเหมาเลยนะนี่ไงจึงว่า15 ล้านเนี่ยที่ตั้งไว้ใหม่เนี่ยจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ขอให้ได้มา15 ล้านเป็นบุญคุณมากมายไก่กองและโยมที่ฟังอยู่สงสารก็โอนมาทางเบอร์บัญชีที่ทางรายการขึ้นให้ก็มาที่วัดแล้วก็จะได้มาไหว้องค์หลวงพ่อติ้วด้วยแล้วก็สามารถโทรสอบถามโดยตรงกับอาตมาได้เบอร์ที่ทางรายการขึ้นให้ก็ขอความอนุเคราะห์เมตตาจากสาธุชนที่ดูรายการนี้แหละช่วยวัดช่วยพระพุทธศาสนา
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิติศักดิ์ไฮดรอลิกมาร่วมรักโลกไปกับเรา 0982482233 วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งธุรกิจที่ร่วมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งลดพื้นที่ในการจัดเก็บลดขยะในชุมชนด้วยการบีบอัดเพราะในขณะนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดเก็บและลดขยะต่างๆให้เป็นศูนย์ในสถานประกอบการก็ให้ความร่วมมือจัดเก็บขยะให้ดูสะอาดตาจัดเป็นระเบียบด้วยการบีบอัดด้วยเครื่องอัดเศษวัสดุเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บนอกจากนี้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในชุมชนว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนจัดเก็บขยะให้เป็นระเบียบมากขึ้นและสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนจึงเกิดแนวคิดการทำ CSR บริษัทให้ชุมชนด้วยการมอบเครื่องอัดเศษวัสดุให้ชุมชนที่เขตอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเพื่อลดขยะกระจายในชุมชนจัดเก็บให้เป็นระเบียบประการสำคัญคือการสร้างรายได้ให้ชุมชน กิติศักดิ์ไฮดรอลิกมือหนึ่งงานด้านรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้านรีไซเคิลมีผลงานกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนมากมายทั้งออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องจักรรีไซเคิลทุกชนิดเครื่องอัดไฮดรอลิกทั้งขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กหรือติดตั้งไว้บนรถ มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพความแข็งแรงโครงสร้างใช้เหล็กมาตรฐานอย่างดี มาร่วมรักโลกไปกับเรากิตติศักดิ์ไฮดรอลิก
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้รายการนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ แต่เสียดายที่เวลาของรายการหมดลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับใครที่พลาดการรับชมนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้าค่ะสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ